ดีค่ะ วันนี้เขาจะมาแนะนำวิธีการสมัครเกม All Move กันเนาะ เรามาดูกันเลยว่าทำยังไงบ้างเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นหน้าเว็บเนาะที่แบบเขาเข้ามาเนาะ มันก็มีให้ได้หลายอย่างเลย มีดาวน์โหลด สมัคร เข้าล็อกอิน เติมเงิน อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้เขาจะมาสาธิตแค่สมัครเล่นเกมกันเนาะเพื่อนๆ เรามาดูกันเลยว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างเนาะ แต่ว่าเขาขอสอดส่องรายละเอียดสักนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆเข้าไปที่สมัคร ไอ ดี และก็ทำการกรอกอีเมลที่ต้องการสมัครเนาะ นี่เขาจะสาธิตให้เพื่อนๆดูเนาะให้เพื่อนๆไปที่อีเมลตัวเองเนาะที่ตัวเองได้ทำการสมัครไว้ นี่ แล้วก็มันจะมีข้อความจากทาง Audition นะส่งมาให้เรา ก็เราก็ค่อยๆหาเนาะ อันนี้เขาก็ยังหาไม่เจอ เพราะว่าเขากดไปหลายครั้งเนาะ แบบนึงนะ อันเนี้ยน่าจะใช่ละ โอเค เมื่อเข้ามาได้แล้วก็จะเป็นหน้าสมัคร ไอ ดี ใหม่เนาะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ เหมือนให้กรอกข้อมูลทั่วไปของเพื่อนๆในการสมัครเนาะแล้วก็ทำการกรอกในส่วนของนี่เลยจ้ะ ของเพศหญิงเนาะ นี่ทำการกรอกไปเลย กรอกวันเดือนปีปีเกิดเนาะ เพื่อนๆ แล้วก็พอกรอกเสร็จก็เหมือนกรอกเลขบัตรประชาชนเนาะ ก็เพื่อนๆก็กรอกไปเลย แล้วก็กรอกชื่อ มันก็เบสิกทั่วไปเลยเนาะ หลังจากนั้นให้กดแบบยืนยันเนาะทั้งสองอันเลยแล้วก็กดสร้าง นี่แค่นี้ก็จะเสร็จแล้ว ถ้าว่ายังไงเขาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเขาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย